ศาลาขาว ริมฝั่งโขง มุกดาหารนะครับ สำรวจ สัน ถนนเลาะชายโขง นะครับ เป็นถนนคอนกรีต อย่างหนา นะครับ มีกำแพงกันกัน เซาะของน้ำ นี่คือบริเวณ ตลาด อินโดจีน นะ ชั้นล่าง ตอนนี้ก็สามารถที่จะ ลงมา เดิน ช้อปปิ้งร้านข้างล่างคงอีกไม่นานนะครับ บริเวณเส้นในนี้ยังเป็น ลูกรังอยู่นะครับ ส่วนสันเขื่อน เลาะริมเขื่อน อันนี้เป็นถนนคอนกรีต มี กำแพง กำแพงหิน นะครับ ป้องกันการกัดเซาะของ แม่น้ำ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิว นะที่จะเป็นหน้าเป็นตาของ เมืองมุกดาหารนะครับ เราก็จะได้เห็นแม่น้ำโขง แบบเต็มตานะครับ ไม่ต้องแงะสังกะสีดูเหมือนแต่ก่อนนะครับ ด้านหน้าก็คือ ท่า ด่านท่าเรือนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คง ไม่ได้ใช้งาน เนื่องจาก ฝั่งซ้าย นครไกรสอน ด่าน เรือนี้ได้ปิดตายนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมได้ด้วยระบบขนส่งทางเรืออีกต่อไปนะครับ